สวัสดีพี่น้องผมครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง ซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ โดยกับผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับจำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อ ทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหกล้อคอก หกล้อเช่นหกล้อดำหรือว่า หางลากนะครับ มื้อนี้ออกมาอยู่ที่เต็นท์บ้านสวนเฮานะครับ ออกมาอยู่ที่เต็นท์บ้านสวนเฮา สิพาทุกท่านเข้ามาเบิ่ง มิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิ ร้อยสิบห้าแรงนะครับฟูโซร้อยสิบห้าแรง ปีสามเจ็ดนะครับปีสามเจ็ดครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่สองแสนบาทนะครับสองแสนบาทนะครับ มันบ่มีผู้เฮ็ดหางลากให้นะครับก็เลยได้ให้เฒ่าพ่อเรามาเฮ็ดให้มื้อนี้นะครับ นี่เฒ่าพ่อผมนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นร้อยสิบห้าแรงนะครับร้อยสิบห้าแรงปีสามเจ็ด มาเบิ่งสภาพเครื่องกันก่อนนะครับเบิ่งสภาพเครื่อง ล่องหางวะเนี่ย นะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีถึงดีมากนะครับแห่งปานเดือนหา บ่มีดันบ่มีอายนะครับ ผ่ากันความร้อนก็ยังอยู่อยู่นะครับผ่ากันความร้อนก็ยัง เดิมๆอยู่นะครับยังไม่ทันได้เคยถือแก่เลยนะครับ ล่องว่าหาง เมื่อในส่วนของคัสซีนะครับบ่โซออกก่อนบ่ เมื่อในส่วนของคัสซีนะครับ นี่คือสภาพคัสซี ผมไม่เคยซื้อรถมิตซูจะเกีย เดี๋ยวมาที่แรกว่าแม่นไหนคัสซีสี เป็นระบบหางปลาไฮดรอลิกนะครับเป็นระบบหางปลาไฮดรอลิก ขึ้นรถเกี่ยวหน่อย รถไถหน่อยได้สบายเลยนะครับ เป็นยางเกียร์ห้าศูนย์ขอบสิบหก พื้นไม้อย่างดีนะครับ ข้างล่างนี่เป็นเหล็กล่างหนาซีนะครับหนาซีกับหนาสาม ข้างล่างนะครับ มันยาวยาวเท่าไหร่ยาวสี่เมตรสามบ่ ยาวสี่เมตรสามสิบ ระบบหางปลาไฮดรอลิกนะครับ นี่ ระบบหางปลาไฮดรอลิก เฮ็ดอีกก็ว่าเอาขึ้นเอาลงอีกจะเกี่ยวกันนะ ลงอีกก็ลงอีก เป็นตาอาดขั้นหนาวะล่ะ รถไหลนะครับ พอไป พ่อเราก็ขึ้นซะ เครื่องนี่ดีเลยนะครับเครื่องดีถึงดีมากเลยนะครับเครื่องนิ่มๆรถหนียังมาท่านได้ทำสีนะครับ อยู่กับผมบริเหตุสีนะครับ บางครับ อืมเรียบร้อยนะครับระบบหางปลาใส่ได้ปกตินะครับ เครื่องดีๆเอ้ยมือน เครื่องดีๆนะครับเครื่องดีๆนิ่มๆเลยแห้งคักนะครับ มิตซูบิชิร้อยสิบห้าแรงปีสามเจ็ดครับท้ายลาดนะครับระบบหางปลาไฮดรอลิก พร้อมใช้งานเลยนะครับ สองแสนบาทนะครับราคาที่ผมตั้งไว้นะครับสองแสนบาทครับ นี่ พร้อมใช้งานเลย หัวรถผมบ่ดึงนี่ บ่ลงเลยหัวรถ นี่นะครับสภาพภายใน นี่คือสภาพภายในนะครับ ระบบแอร์ใส่ได้ป่าวะเนี่ย มันมีแอร์ ระบบขังเครื่องมันคือครบอยู่สิเนาะ นี่นะครับสภาพภายในสวยๆครับเบาะหุ้มใหม่ๆนะครับ เบาะหุ้มใหม่ๆแล้ว สวยๆเลยนะครับ นี่ นี่นะครับนี่คือมิตซูบิชิ ร้อยสิบห้าแรงปีสามเจ็ดท้ายลาดครับ หางฝาไฮดรอลิกเครื่องดีครับสีสวยพร้อมใช้งานนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้น้ำแน่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับแล้วก็ทาง YouTube นี่นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ